กราบสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวพรพอกะเทินมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวพรว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งกระจับกุ้งอีกคือเก่านะพี่น้อง นี่บรรยากาศร้านดัง คนงานก็กำลัง สิขึ้นอวนพอดีพี่น้อง มื้อนี้ คือสิบ่ค่ำดอกพี่น้องมื้อนี้ ขึ้นกุ้งก็สิประมาณสี่โมงเลยพี่น้องคือสิบ่ค่ำดอกบ่าวพรก็สิได้ถ่ายเอาบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแต่ต้นจนจบพุ่นนะพี่น้องมื้อนี้ ถ้าบ่ค่ำก่อน ถ่ายแต่ละเทื่อก็โอ้บ่จบจักเทื่อพี่น้องมันมืด มามื้อนี้แต่เว้นแน่มื้อนี้ อ่ะจังไดก็ถ้าติดตามรับชมไปนำกันเด้อพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลเนาะในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทย เอามารับชมแล้วก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันได้เด้อพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยบัดนี้ เสียงมันก็สิดังในเด้อพี่น้อง เนื่องจากเพิ่น หลูดน้ำอยู่พี่น้อง เครื่องเสียงดังขนาดพี่น้อง นี่ คนงานเพิ่นกำลังลงอวน ฝนก็สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจับกุ้งบ่าวพรมาได้ฝนมาบัดนั้น นี่คนงานเพิ่นกำลังลงอวน ในขั้นตอนแรกเนาะพี่น้องเพิ่นลูดน้ำ ไหลประมาณ สองเมตรนี่พี่น้องเพิ่นดูดน้ำออกเพิ่นก็ ตามเพิ่นลงไหลแล้วเพิ่นก็ลงเลยพี่น้อง ลงลากเลย มื้อนี้ถ้าบ่ค่ำบ่าวพรก็สิถ่าย จนพุ่นแหละพี่น้องจนน้ำแห้งพุ่นแหละจนเพิ่นจับก้นบ่อพุ่นพี่น้อง เออ ถ้ารับชมไปนำกันเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ลากขึ้นฝั่งเลยเนาะพี่น้อง ลากขึ้นฝั่งนั่น น้ำก็ยุบหลายเติบเลยพี่น้อง นี่พี่น้องก็กระลากขึ้นมาหอดฝั่งเลย เสียงก็สิลั่งแน่เด้อพี่น้อง อ่ะตอนนี้คนงานเขาก็ไล่ กุ้งมาแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิไล่มา ส่วนบ่าวพรก็สิเป็นผู้ จับกระสอบให้เขาพี่น้อง ถ่ายอยู่ทั้งถ่ายอยู่ทั้งรถ จอย <laughs> ถ่ายเป็นผู้ถ่ายอยู่ทั้งรถพี่น้อง คอยให้แพเขาไปคัดอีกที อีกหมองหนึ่งพี่น้อง อีกทีหนึ่ง โซนทางนี้ก็สิเป็นคนลากเนาะพี่น้อง สิมีอีกโซนหนึ่งเขาคัดอยู่ข้างนอก โอ้ อ่ะพี่น้องวันนี้ หลังจาก เอากุ้งขึ้นมาใส่ถังแล้วก็สิถ้อยออกไปข้างหน้าพี่น้อง ให้แพ เขาคัดพี่น้อง นี่ขึ้นอยู่เทิงกระบะเลย ในนี้ก็สิมีแต่กุ้งอันนี้พี่น้อง นี่ โอ้ โอ้ใหญ่เนาะพี่น้อง อ่ะพี่น้องวันนี้อ้วนแดกเขาก็ลากไปเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เหลืออ้วนสอง มาต่อกันอ้วนที่สองพี่น้อง อ้วนที่สองน้ำก็สิยังบ่หลายปานใดแหละ ประมาณหัวเข่าพี่น้อง น้ำก็สิแห้งในปานนี้ นี่พี่น้อง ทางนี้ก็สิเห็นพื้นเด้อ เอากุ้งขึ้นไปได้สองตันพี่น้อง สองตัน กว่าๆแหละ กุ้งในบ่อกะประมาณสี่ตันพี่น้อง เพราะว่า เสียนออกไปแล้วรอบหนึ่งนะพี่น้อง รอวันที่สองพี่น้อง ตอนนี้ตะเว็นก็ใกล้สิค่ำแล้ว ห้าโมงครึ่งแล้วพี่น้อง ค่ำมับพี่น้องเอ้ย สุดท้ายก็แห้งในบัดนี้พี่น้อง นี่ ก็หลูดน้ำแห้งเลย เห็นพื้นบ่อแล้ว กุ้งเขาไล่ลงไปเมดเลยพี่น้อง เขาไล่กุ้ง อันนี้ก็จะเอาอ้วนมาลาก ในหลุมกลางเขาก็ลากอยู่พี่น้อง ทางนั้นก็หลุมจับก็สิแห้งนะ หลังจากเขาลากหลุมกลางแล้วเขาก็ไปเอาอยู่ในหลุมจับ แล้วก็จบพี่น้อง ยังเหลืออีกบ่หลายดอกบัดนี้ แล้วก็แล้ว สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อเด้อพี่น้อง เนื่องจากเวลาค่ำแล้วพี่น้อง ก่อนที่จบคลิปก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อสุขุสุคนที่เขามาเบิ่งมาส้ม เขามากดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี